9 ผักที่เพิ่มภูมิต้านทานดีต่อสุขภาพไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้พี่ปลาอยากจะมาแนะนำในเรื่องของ9ผักที่ดีต่อสุขภาพและเราไม่ควรพลาดค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าการกินผักนั้นเนี่ยเปรียบดังการกินอาหารเป็นยาค่ะ เพราะจะทำให้สุขภาพของเราได้แข็งแรง สารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุหลายชนิดล้วนมีส่วนต่อต้านโรค แล้วก็ช่วยให้อายุของเรานี่ยืนยาวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทานผักกันเลยค่ะ แล้วเรามาดูเลยนะคะว่าผักอะไรที่มีประโยชน์ที่เราควรจะทานกันบ้าง เพื่อช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพิ่มภูมิต้านทาน แล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ข้อที่ 1 หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดอาการที่เกิดขึ้นกับโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเช่นกัน แต่แนะนำว่าให้กินสดนะคะ อาจจะหั่นกินกับสลัดผักก็ได้ เพราะหากนำมาปรุงให้สุกสารดังกล่าวจะลดน้อยลงนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ผักกาดขาว ผักกาดขาวเป็นผักที่หากินง่าย แถมยังกรอบอร่อยสุดๆ มีสรรพคุณช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหาร ช่วยขับปัสสาวะแก้ไอได้ และยังมีโฟเลตสูง เหมาะสำหรับที่คุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ข้อที่ 3 คะน้า สุดยอดผักสีเขียวกรอบๆที่ทำเมนูผัดน้ำมันหอยเรียกว่าอร่อยลงโตมากๆเลยค่ะ และพี่ปลาบอกเลยนะคะ ยังมีแคลเซียม สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลย ถ้าเรากินเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และก็โรคกระดูกพรุนได้ค่ะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ข้อที่ 4 ต้นหอมค่ะ โอ้โห ต้นหอมมีประโยชน์มากมายเลยเหรอคะพี่ปลาใช่ค่ะ ถ้าเราทานต้นหอมเนี่ยต้นหอมจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ ต้นหอมเป็นผักที่มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ภายใน กินไปแล้วจะช่วยบรรเทาหวัดได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ตำลึง พี่ปลาบอกเลยว่าตำลึงเนี่ยเป็นผักที่ครบถ้วนไปด้วยวิตามิน A และคุณค่าทางอาหารสูง มีผลดีต่อการบำรุงและก็ถนอมสายตา ทั้งยังมีเส้นใยที่จะช่วยจับไนเตรตจึงช่วยลดความเสี่ยงนะคะของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะ ถึงตอนนี้นะคะเห็นไหมคะ ผักมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ส่วนดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะอุ้ยประโยชน์ของตำลึงก็มีมากกว่าที่เราคิดนะคะตำลึงผักลิงริมรั้วนี่แหละค่ะที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนมากมาย แต่ก็มีประโยชน์จริงๆ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ สรรพคุณของตำลึงนะคะ แล้วก็ประโยชน์ในการรักษาโรคเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ตำลึง มีสรรพคุณที่ช่วยรักษาอาการของโรคเบาหวานได้นะคะ โดยมีงานวิจัยหลายงานเลยที่บ่งชี้ว่าตำลึง จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดทำให้น้ำตาลเนี่ยอยู่ในระดับที่คงที่และบอกได้เลยนะคะ ในสมัยก่อนเขาก็มีการนำตำลึงมาใช้รักษาโรคเบาหวานด้วย ตำลึงจึงเปรียบเสมือนยารักษาโรคเบาหวานมานานเลยค่ะ ข้อที่ 2 ประโยชน์ของตำลึงมีวิตามินเอสูงค่ะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยบำรุงและรักษาสายตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการของตามัวเพราะขาดวิตามินเอ รวมถึงผู้ที่นั่งอยู่หน้าคอมนานๆนะคะ ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม แก้อาการตาฝ้า ทำให้สายตาเป็นปกติ ช่วยให้ปรับสภาพสายตาได้ดีในที่มืด สามารถมองเห็นได้ชัดในที่มืด แล้วก็ป้องกันโรคตาบอดกลางคืนด้วยนะคะ ข้อที่ 3 อันนี้สำคัญเลยค่ะ ตำลึงมีคุณค่าทางอาหารสูง จึงมีประโยชน์ต่อคนทุกวัย โดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือเพิ่งคลอด รวมถึงทารกที่ต้องการสารอาหารอย่างครบถ้วนค่ะ เพื่อช่วยบำรุงร่างกายจะทำให้คุณแม่มีน้ำนมมาก เพียงพอสำหรับทารกทำให้ทารกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่เลยค่ะ ข้อที่ 4 ตำลึงยังเป็นแหล่งของวิตามิน B3 ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูมีน้ำมีนวล หากใครที่มีปัญหาของผิวแห้งก็จะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง ผิวพรรณผ่องใสและช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อภายในร่างกายนะคะ ข้อที่ 5 ตำลึงอุดมไปด้วยแคลเซียมค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยกระดูกและฟันแข็งแรง ซึ่งมีมากพอๆกับนมสดและเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อทุกคน ยิ่งคนในวัยสูงอายุและในผู้หญิงที่ต้องการแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอ เพราะจะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกไม่ให้แตกหักง่ายนะคะ ข้อที่ 6 ตำลึงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อการช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ ภายในร่างกาย ช่วยชะลอความชราได้ดี และสามารถป้องกันการเกิดโรคนะคะ มะเร็ง โดยจะช่วยขับสารพิษที่เป็นเหตุทำให้เกิดมะเร็งด้วยนะคะ ข้อที่ 7 สรรพคุณของตำลึงบอกได้เลยนะคะ เขามีฤทธิ์ในช่วยการบำรุงเลือดค่ะ โอ้โห เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันโรคโลหิตจาง ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่าย ระบบการทำงานภายในของร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้น มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 8 ตำลึงมีเส้นใยอาหารที่จะช่วยในการขับถ่ายเป็นปกตินะคะ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการท้องผูก ป้องกันโรคริดสีดวงทวาร ช่วยระบายท้อง ขับสารพิษออกจากลำไส้ได้ และยังเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักนะคะ ข้อ 9 ตำลึงมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ สามารถป้องกันอาการของโรคหัวใจขาดเลือด รวมทั้งช่วยป้องกันการเกิดอาการอัมพาตได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 10 บอกเลยนะคะ ตำลึงมีประโยชน์จริงๆค่ะ เพราะเขามีฤทธิ์ในการช่วยแก้พิษ ลดไข้ ช่วยแก้ร้อนใน บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ แก้อาการอาเจียน แล้วก็ยังมีสรรพคุณแก้อาการคัน และก็การอักเสบจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยนะคะ ข้อ 11 ตำลึงยังมีประโยชน์ใช้แทนผงชูรสในการปรุงอาหารได้ ด้วยการนำตำลึงทั้งแก่ทั้งอ่อนนะคะ ใส่ลงไปในหม้อต้มน้ำซุปต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้รสชาติที่หวานกลมกล่อม เหมือนกับที่ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ตำลึงมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญหาได้ง่ายที่ริมรั้วเราเลยค่ะ ถ้าเราปลูกเองจะปลอดสารพิษมาก แต่ถ้าเราซื้อมานะคะ ก็ต้องดูแลทำความสะอาดให้ดี ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะของตำลึง อย่าลืมนะคะ ทานแกงจืดตำลึงกัน ถึงตอนนี้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ผักที่เราควรทานเพราะมีประโยชน์มีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ 6. ใบบัวบก ใบบัวบกมีวิตามิน B สูง ช่วยทั้งบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ บำรุงผิวพรรณ ช่วยลดอาการอักเสบ แก้ฟกช้ำภายใน และช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้ดีค่ะ ข้อที่ 7 มะระ ผักรสขมที่มีสรรพคุณทางยาและบำรุงสุขภาพได้สูง อุดมด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส สามารถกินเป็นยาระบายอ่อนๆได้ อีกทั้งหากนำมาคั้นน้ำดื่มก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และดีต่อผู้ป่วยเบาหวานมากเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะผักต่อไปผักอะไรอีกคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ข้อที่ 8 ชะอม โอ้ยพอได้ยินชะอมนะคะ ต้องนึกถึงน้ำพริกชะอมเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ชะอม เป็นผักที่หลายคนชื่นชอบไม่น้อย และมีคุณประโยชน์ครบถ้วน ชะอมนั้นจะช่วยลดความร้อนภายในร่างกาย ช่วยขับลมภายในลำไส้ และมีเส้นใยสูงที่จะคอยดักจับอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 9 ผักชี ผักชีแม้จะมีกลิ่นฉุน แต่กลับเปลี่ยนไปด้วยคุณประโยชน์สูงลิบเลยค่ะ เพราะมีวิตามิน A และก็วิตามิน C สูง มีทั้งน้ำมันหอมระเหย ซึ่งช่วยแก้หวัด นอกจากนี้ ยังช่วยบำรุงธาตุขับลม และก็ดีต่อระบบการย่อยอาหารของเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ 9 ผักที่มีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็เรียกว่าหาง่ายใกล้ตัว หลายๆคนก็หาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ เรามาทานผักกันนะคะ เปรียบดังการกินอาหารเป็นยาค่ะ เพราะว่าจะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง แล้วก็สารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุหลายชนิด ก็ทำให้ชีวิตของเราเป็นไงคะ แข็งแรงและดีขึ้นค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การกระทำของเรา และอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ